ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง GUY RACING นะครับ ก็วันนี้จะมา บอกว่าทำไม ZX10 น้องเขียวเราถึงหายไปช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า น้องเขียวของเรานะครับได้ ป่วย เพราะว่าคือรอบเครื่องน้องมันค้างนะครับผมน่าจะเกิดปัญหาที่ลิ้นเร่งที่คุยกับช่างนะครับ ก็ตอนนี้ส่งไปอยู่ที่ศูนย์นะครับ เป็นเวลาจะ2อาทิตย์แล้วนะครับผม ก็นี่คือสภาพที่ไปหาน้องมาล่าสุดนะครับผม นี่นะครับคือสภาพน้อง เดี๋ยวรูปไม่ชัดเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ที่คุยกับช่างช่างได้ตรวจดูอาการเนื่องจากลิ้นเร่งมันปิดไม่สนิท มันเลยทำให้เซ็นเซอร์จ่ายน้ำมันมันจ่ายเกินนะครับ แล้วก็ได้เจออาการคือพัดลม ระบายความเย็นนะครับ ระบายความร้อนอ่ะ มันละลาย เพราะว่าเหมือนตอนพอมันเร่งค้างอ่ะ แล้ว ไอ้ คอท่อมันแดง มันเลยทำให้แบบ พัดลมมันละลายครับ เพราะมันอยู่ใกล้กัน ก็ ตอนนี้คือต้องรอลิ้นเร่งใหม่มาส่งนะครับ เพราะว่าพัดลมได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ที่คุยกับช่างมาล่าสุด วันนี้ก็คือโทรไปคุยกับช่างแล้วก็ ช่างเขาบอกว่ากำลังรอลิ้นเร่งมาส่งอยู่นะครับ เขาจะลองใส่ให้ดูว่าจะหายไหม แล้วก็อีกอาการหนึ่งคือช่างเขาตรวจแล้วเจอว่าเหมือนสายไฟมันขาด โดนกัด โดนหนูกัดนะครับผม จึงทำให้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย แล้วก็เหมือนตอนที่เกิดอาการอ่ะ ผมไม่ได้อัดคลิปด้วย เหมือนผมอัดแหละ แต่ผมไม่ได้เอาลง เหมือนจะมีคลิปอยู่ เดี๋ยวผมจะลองไปดูจากกล้องอันเก่านะครับ ก็คือที่ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่ากล้องอันเก่ามันเสียชาร์จไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นอันใหม่ก็คืออันที่ใช้อยู่นะครับ ก็คือเป็น นี่นะครับ GoPro Hero 9 ครับ ก็คือรอดูเดี๋ยวเรื่องอาการยังไงเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้น้องหายไวๆผมก็อยากขี่แล้วเหมือนกันช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วย คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับผมเดี๋ยววันไหนถ้าไปรับน้องกลับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูครับ บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ คลิปนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ จะนอนแล้ว บ๊ายบาย
D-O double G.